สวัสดีครับ ผมวิพุชชาติวัฒนานนท์นะครับ ผู้จัดการ PEA สามพราน ผมจะมาแชร์การทำงาน1 Feeder 1 Manager ของ PEA สามพรานนะครับ feeder ที่ PEA สามพรานคัดเลือกประกอบไปด้วย feeder 4 สถานี อ้อมใหญ่ 3 นะครับ ซึ่งเป็น feeder ที่ไม่มีกระแสไฟฟ้าดับเลย กับ feeder ที่จ่ายจาก recloser 5R-01 ซึ่งเป็น feeder ที่มีการทำงานบ่อยนะครับ เป้าหมาย1 Feeder 1 Manager นะครับก็คือ feeder ที่ไม่มีไฟดับเลย เราต้องรักษาไม่ให้มีไฟดับเกิดขึ้น กับอีก feeder ที่มีไฟดับบ่อยครั้งนะครับ เราก็จะต้องลด ไฟดับให้ได้ 50% PEA สามพรานเราได้กำหนดแนวทางในการป้องกันกระแสไฟฟ้าดับอย่างไรนะครับ เรามาดูกัน ก่อนอื่นผมขอแนะนำสภาพการจ่ายไฟของ feeder ที่ไม่มีไฟดับเลยนะครับ ซึ่งเป็น feeder ที่มีความมั่นคงสูง ระบบจำหน่ายนะครับเป็นสายเคเบิลระยะทาง 6 วงจรกิโลเมตร มีผู้ใช้ไฟที่ติดตั้งหม้อแปลงเฉพาะรายอยู่ 9 ราย ผู้ใช้ไฟที่ติดตั้งมิเตอร์แรงต่ำนะครับมีอยู่ 850 ราย มีหม้อแปลงอยู่ในระบบจำหน่ายอยู่ 31 เครื่อง ระบบจำหน่ายพาดผ่านพื้นที่ชุมชน และมีโรงงานอุตสาหกรรมในพื้นที่ PEA สามพรานได้กำหนดแผนในการป้องกันดังนี้นะครับ แผนการป้องกันที่ 1 คือการตรวจสอบระบบจำหน่าย โดยการตรวจสอบสายไฟฟ้าใกล้แนวอาคารหรือต้นไม้นะครับ จุดต่อต่างๆของในระบบนะครับ หลังจากที่เราได้ตรวจสอบแล้วเราก็นำมาดำเนินการแผนงานที่ 2 คือแผนงานการบำรุงรักษาระบบจำหน่าย โดยเอาผลของแผนงานที่ 1 มาดำเนินการแก้ไขและป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งสิ่งที่เราตรวจสอบพบก็คือมีอุปกรณ์ที่มีสภาพชำรุดนะครับ มีความเสี่ยงที่จะให้เกิดกระแสไฟฟ้าขัดข้องเกิดขึ้นได้ เราก็ดำเนินการแก้ไข จุดต่อต่างๆ ที่เราตรวจสอบนะครับ ก็ยังมีสภาพที่ดีอยู่ แต่เราก็มีการตรวจสอบประจำทุกเดือน เพราะฉะนั้น ถ้าเราเจอปัญหานะครับ เราก็จะทำแผนเพื่อดำเนินการแก้ไขต่อไป แผนงานป้องกันที่3นะครับ เป็นแผนงานที่เกิดจากประสบการณ์ของ PEA สามพรานนะครับ เราเคยมีเหตุการณ์ของสายเคเบิลขาดนะครับ มีการชำรุดของสายเคเบิล นะครับ ที่เกิดจากการกัดกร่อนระหว่างสายเคเบิลกับ spacer เราเอาประสบการณ์นี้มาใช้โดยการที่เรามี จัดชุดงานเพื่อที่จะมีการขยับ spacer จากชุดเดิมนะครับ เพื่อลดการกัดกร่อนของสาย spacer นะครับ แผนงานที่4นะครับคือแผนงานติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันเพิ่มเติมนะครับ เป็นการป้องกันสัตว์นะครับ ที่จะขึ้นไปทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าขัดข้อง เรามีการติดตั้ง bird guard นะครับ แล้วก็ลูกถ้วย TR 202 พร้อม barrier ที่ต้นหม้อแปลงและต้นเครื่องวัดแรงสูงนะครับ แผนงานป้องกันที่5นะครับ เรามีทีมงานที่เข้าไปพบผู้ใช้ไฟที่ใช้หม้อแปลงเฉพาะราย แนะนำการ ดูแลรักษาระบบจำหน่ายนะครับและการป้องกันเพื่อไม่เกิดกระแสไฟฟ้าดับนะครับจากการที่เราดำเนินการทั้ง 5 แผนงานแล้วเนี่ยเราพบว่า feeder 4 สถานีอ้อมใหญ่ 3 นะครับเรามีความมั่นคงนะครับเราไม่มีไฟดับเกิดขึ้นเลยในปี 2567 เรามาดู feeder นะครับที่มีกระแสไฟฟ้าดับสูงนะครับเป็น feeder ที่มีความมั่นคงต่ำนะครับเป็น feeder ที่จ่ายจาก recloser 05R-01 นะครับสภาพระบบจำหน่ายนะครับมีทั้งสาย เคเบิลสาย PAC แล้วก็สายเปลือยระยะทางก็อยู่ที่ 46 วงจรกิโลเมตรจ่ายกระแสไฟฟ้าแก่ผู้ใช้ไฟ 3,160 รายนะครับมีหม้อแปลง ในระบบจำหน่ายอยู่ 100 เครื่อง อุปกรณ์ตัดตอนและอุปกรณ์ป้องกันมีอยู่ 14 จุดนะครับระบบจำหน่ายเนี่ยเป็นระบบจำหน่ายที่พาดผ่านในพื้นที่เกษตรกรรม นะครับแผนงานที่1นะครับเรามีการตรวจสอบระบบจำหน่ายนะครับ ในเรื่องของระยะห่างระหว่างสายไฟกับต้นไม้ ตรวจสอบอุปกรณ์ที่มีสภาพ ชำรุดมีความเสี่ยงที่ทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าดับ นะครับแล้วก็จุดต่อต่างๆที่อาจจะเกิดจุดร้อนได้แผนงานที่2นะครับเป็นการบำรุงรักษาระบบจำหน่ายนะครับแก้ไขจุดต่อ จากจุดร้อนที่เราตรวจสอบพบนะครับเปลี่ยนอุปกรณ์ที่มีสภาพเก่ามีความเสี่ยงที่ทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าขัดข้อง แผนงานที่3นะครับเป็นการป้องกันกระแสไฟฟ้าขัดข้องจากต้นไม้นะครับเรามีแผนงานจ้างเหมาในการตัดต้นไม้ ที่ชัดเจน ผนวกกับเราก็มีชุดงานที่จะเข้าไปดำเนินการเสริมในกรณีที่มีต้นไม้ ที่โตไวเกินจากระยะเวลาที่แผนงานเราจะดำเนินการนะครับแผนงานที่4นะครับเป็นแผนงานติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันสัตว์ประกอบไปด้วย Snake Guard นะครับเราติดที่เสา Bird Guard ลูกถ้วย TR 202พร้อม barrier นะครับเราก็จะติดที่ Drop Out Fuse ล่อฟ้าแรงสูง bushing หม้อแปลง แผนงานที่5นะครับเป็นแผนงานติดตั้ง Drop Out Fuse เพื่อลดผลกระทบ จากการเกิดกระแสไฟฟ้าดับในวงกว้างเนื่องจากว่า feeder ที่เราจ่ายเนี่ยมีระยะทางค่อนข้างไกลมีแถบลายแยกเยอะแถบลายแยกบางแถบเนี่ยนะครับมีความเสี่ยงสูงถ้าเกิดปัญหาขึ้นมาอาจจะทำให้เกิดผลกระทบในวงกว้างเราจึงมีการดำเนินการติดตั้ง drop out เพิ่มเติมแผนงานที่6นะครับก็จะเป็นแผนงานในเรื่องของการตัดจ่าย เราได้ตรวจสอบว่าการจ่ายไฟจาก recloser 05R-01 นะครับรับไฟจากสถานี 3,200 นะครับมีระยะห่างจากสถานี 27 กิโลเมตรนะครับโดยที่มีสถานีข้างเคียงคือสถานีนครชัยศรี1นะครับระยะทางอยู่ที่ 10 กิโลเมตรเราก็ มีการสร้างระบบจำหน่ายเพิ่มเติมเล็กน้อยแล้วก็มีการต่อเชื่อมลายกันซึ่งสามารถที่จะ ตัดจ่ายลดระยะทางในการจ่ายไฟลงได้ เหตุผลที่เราดำเนินการนะครับ ก็เพื่อกรณีที่เกิดไฟดับที่สถานีนะครับ ผู้ใช้ไฟจะได้รับผลกระทบน้อยลง แล้วระยะทางที่จ่ายลดลงจะทำให้ loss ในระบบจำหน่ายลดลงด้วยครับ จากการแชร์ประสบการณ์การทำงานของ PEA สามพราน นะครับในเรื่อง1 Feeder 1 Manager ผมก็หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยกับพี่น้องชาว PEA นะครับ ผมขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ